โย
เออ
นั่นแหละ
ทุกคน โจ
โจหนุ่มเพื่อนนะ
โจไป
โจ คุณผู้ชมที่มวยตายอยู่นะ
โจมัน
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยโจเฮ้ยโจ
สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องที่ผมไม่อยากจะมาบอกนะทุกคนเป็นสิ่งที่ผมคิดว่า ทำใจยอมรับยากมากพี่ๆคือ ตอนนี้อาการคุณลุงเลี้ยงผีกลับแย่ลง แย่ลงกว่าทุกครั้ง แย่ลงกว่าทุกครั้ง ที่เคยเจอมาทุกคนนะ คุณลุงแกแทบจะไม่มี เสียงจะพูดออกมาแล้วทุกคนเสียงแกเริ่มแผ่วลงเรื่อยๆพี่ และคุณลุงแกบางอย่าง บางทีแกเพ้อคนเหมือนแกเพ้ออารมณ์แบบว่า มันเจอภาพเพ้อแบบ อีกโลกหนึ่งอะทุกคนโลกความตายอะพี่ เป็นโลกของพวกความตายพี่แกเพ้อแบบว่าพวกนรกพวกเนี้ยทุกคนนรกสวรรค์เนี้ยแกเพ้อเรื่องเนี้ยทุกคนซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า เป็นเพราะอะไรคุณลุงแกถึงเพ้ออย่างนี้ทุกคนนะ ผมเลยรีบพาคุณลุงมาที่บ้านผมทุกคน ผมเกรงว่าถ้าคุณลุงอยู่คนเดียวที่นู่น ที่กระต๊อบหรือว่าในป่าคนเดียว จะไม่มีใครเห็นแกจะไม่มีใครดูแลแก เพราะว่าพ่อแม่ผมก็คงจะไม่มีเวลาครับแบบไปดูแกขนาดนั้นทุกคนนะ ผมเลยตัดสินใจกับต้นไม้นะผมต้นไม้เลิกเรียนปุ๊บผมเลยรีบให้ต้นไม้ไปกับผม เอารถยนต์อะรถกระบะผมไปรับคุณลุงลงมาที่บ้านนะทุกคนเพราะว่ากลัวคนเห็นไม่กล้าเอามอไซค์ไปรับ โอเคพี่เดี๋ยวผมพาพี่ทุกคนพาไปดูคุณลุงนะผมไม่รู้ว่าคุณลุงจะเป็นยังไงต่อจากนี้ไปนะ ไปพี่ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ที่ทุกคนนะเข้าไปเยี่ยมคุณลุงข้างในกันทุกคนไปครับพี่ FC ทุกคน นะทุกคนผมต้องปิดบ้านนะทุกคนกลัวใครโผล่ผ่านเข้ามา เราจะเห็นนะ แกนอนแกขอนอนตรงนั้นหน้าทีวีนะ ยังตกใจไม่หายพี่เจอสภาพคุณลุงตอนนี้นะ ผอมซูบกว่าเดิมเยอะคนปกติแกจะมีเนื้อหนังมากกว่านี้นะบังโจ บังโจสวุยอังเชียบังโจ
โจ โจ นั่นแหละ โจ
ผมไม่ได้ทำเอาเมื่อกี้ต้นไม้ ผมบอกต้นไม้ไปหาผ้ามาเช็ดตัวคุณลุงหน่อยไปเอาน้ำมาสักขันใส่ขันมานะแล้วก็เอาผ้าชุบน้ำมานะ เอามาเช็ดตัวคุณลุงนะน้ำอุ่นๆนะอย่าน้ำร้อนนะอย่าน้ำเย็นนะอุ่นๆนะต้นไม้โอเคป่ะอย่าร้อนเกินด้วย เดี๋ยว ต้นไม้เช็ดตัวให้คุณลุงก่อนทุกคนตอนนี้คุณลุงเหมือนไม่ค่อยโอเคนะพี่ ผมขอดูก่อนว่าคุณลุงมีไข้หรือเปล่านะพี่ โอ้พี่ลุงตัวลุมๆนะพี่ ตัวลุมๆนะพี่ เนี่ยแถวคอแถวข้อมือเนี่ย มันร้อนๆลุมๆนะจุดที่เป็นข้อต่อต่างๆ โจว่าไงนะโจสวยมีเดียโจกูแก่ยังโจ ลุงบอกว่าไม่ปวดเมื่อยแต่ว่ารู้สึกว่าไม่สบายตัว ต้นไม้ได้น้ำยังต้นไม้ หาผ้าชุบตัวคุณลุงไง เนี่ยผ้าตะการนี้ได้ต้นไม้ผ้าตะการเนี่ยมาเสื้อตัวนึง ไม่รู้ว่า จะเป็นไงต่อทุกคนผมไม่สามารถ การันตี ว่าคุณลุงจะดีขึ้นเมื่อไหร่จะ แย่ลงกว่าเดิมไหม ผมไม่สามารถการันตีได้ถูกไปปะ มีน้ำอุ่นใช่ไหมโอเคโอเคไป ชุบๆนะ ชุบด้วยชุบด้วย อ่ะชุบตัวคุณลุงนะถูขึ้นนะจะถูลงนะถูขึ้นถูขึ้นการถูใครคนไข้อ่ะ
ขึ้น
ถูขึ้น ถูตรงนี้ก่อนดิถูแถวตัวก่อนหรือแถวขาถูแถวขาก่อนเดี๋ยวสกปรกถึงสกปรกมาข้างบน
มีผ้า
ต้องถู ถูแถวแขนแถวหัวไหล่แถวอะไรบ้างแถวหน้าคุณลุง
ลงไปข้างล่าง
ถูขึ้นไม่ถึงถูตอนถูเอาผ้าเสร็จแล้วถูขึ้นตรงผิวหนังคุณลุง รู้วิธีการถูคนไข้หรือเปล่า
อืม
อย่าถูลงนี่ถูไม่ดี ถูตรงรักแร้ด้วยให้เขาแบบสบายตัวรักแร้ถูอ้างรักแร้ขึ้นแล้วถู อ้างขึ้นแล้วถูด้วย ทำคอต่อสำคัญ นั่นแหละตอนเด็กต้นไม้ตอนนี้ต้นไม้ไม่สบายจะต้องทำยังไงรู้เปล่า
ก็ขึ้น
แถวแขนแล้วก็แถวคอไงตัว แถวคอคุณลุง ถูเลยนะ แถวหน้าแถวหน้าด้วย แถวหน้าคุณลุงด้วยนี่เอาผมออกดิ ถูหน้าคุณลุงด้วย ถูถูให้คุณลุงสบายตัว แถวหูแถวหูคุณลุงหมดเลย
เบื่อเบื่อ
โอเค
เบื่อ
ลุงแกเสียงไม่ค่อยมีนะคนนั้นเสียงแกเบาเยอะเลยพี่ นะถูแล้วพี่บอกถูมาอยู่ฝั่งนี้บ้างนะต่อมาเปลี่ยนฝั่งนี้หน่อย
ที่มันมีผ้า จงชิโน่ ไม่ ถ้าเราข้างนะ
งั้นเราต้นไม้เก่งมาก ใช่ไหมคุณลุงบอกอะไร ตอนแรกมึงโจ จบอะไร
你现在的看二了一切那个
ลุงบอกว่า ถ้าเหมือนคุณลุงแบบผมไม่แบบไม่แช่งลุงนะคุณลุงเหมือนสั่งเสีย มึงโจเนี่ยบอกเมื่อก่อนบอกว่าหนึ่งเมอ แกบอกว่าถ้าแกไม่อยู่แล้วดูแลต้นไม้ดีๆแล้วต้นไม้คอยช่วยเราในการจัดการพวกสิ่งชั่วร้ายทุกคนนะแล้วก็ แกบอกว่า
อืม เป็นยา
แกบอกว่าแกไม่รู้ว่าแกจะรอดหรือเปล่าทุกคน โจจะบ้างเมอ หมอต้องหายต้องหายลุงต้องสู้ลุงต้องแบบ อดทนลุงต้องกลับมาเป็นลุงคนเดิมลุงต้องสู้มันได้ไอ้คนไอ้หมอผีมันทำอะไรลุงไม่ได้หรอก มันวิชาอาคมมันเยอะทุกคนนะไอ้หมอผีที่มันเป็นหมอผีพม่าพี่ทำคุณลุงแบบเจ็บเจ็บจากข้างในทุกคน จะว่าไง โอ้ยเอา เจอมาแล้วเดี๋ยวมาที่อู้เจ๋งหมอเนี่ย
มาแล้ว ที่ละขับก็ได้ละบง
ว่าไงมึงโจ
ไหวละ
คุณลุงก็ทำพิธีทุกอย่างทุกคน เดี๋ยวว่าต้นไม้ หาขันแก้วก็ได้เอาแก้วน้ำมาก็ได้ใส่น้ำมาด้วยสักครึ่งแก้วน้ำปกติอ่ะ ในที่วางแก้วแล้วก็เดี๋ยวพี่หาเทียนเอง ให้พี่หาเทียนไป ไม้เทียนหมด เดี๋ยว ต้นไม้เอาไปซื้อเทียนที่ไหนนะ ซื้อมา10 บาท20 บาทกันนะโอเคป่ะ เดี๋ยวเราเทียนมันคุณจะเอาคุณไม่ได้เหรอ เอาต้นไม้10 บาทก็พอ เราก็แมวที่จากว่าแมวเอาต้นไม้ไปตายแล้วแมว เราแมวลองบอกขอซื้อเทียน10 บาทครับ 10 บาทครับบอกคนนี้
อายุหนึ่งวันเลย
มันจะโอ้โหปันไหนครับวะ
โอ้อายุหนึ่งวันเลย
วิธีปันไหนละชื่อ ไปซื้อตอนนี้เลยจะใช้ ทุกคนจะรอน้องต้นไม้ไปซื้อเทียนก่อนนะคนนะช่วงเราก็มึงจะไม่โอ้โหเลยอะเพราะว่า
没，就不一他去弄了。
ลุงแกบอกว่า ถ้านอนอย่างนี้อย่างเดียวคงไม่มีอะไรดีขึ้นแกบอกเงี้ยแกต้องออกมาทำออกมาสู้พี่ ถ้าแกมัวแต่นอนเงี้ยไม่มีอะไรดีขึ้นมาแน่แกบอกเงี้ยแกก็ขึ้นมาทำพิธีแต่ผมต้องรอเทียนต้องขออภัยจริงๆเพราะผมบางทีจุดเทียนที่บ้านจนลืมออกไปข้างนอกก็ลืมซื้อเพิ่งนึกถึงได้ตอนที่คุณลุงขอว่าเทียนที่บ้านหมด โจ้พูดแล้ววะ เดี๋ยวผมหาอะไรให้คุณลุงกินก่อนดีกว่าโจ้ส่งมาเทียนโจ้ ไม่ใช่โทรที่อ่ะ โอเคหยอกหยอก
โอเค
มีจุดไล่บ่ มีจุดไล่บ่ โจ๊กกูเหรอโจ๊กเฮ้ยเพจที่เพจเดี๋ยวผมปิดน้ำแป๊บนึงนะทุกคน โอเคนั่งตรงแปลกโจ๊กกูเหรอโจ๊ก
อืม
โจ๊กยังโจ๊ก โทษน้องต้นไม้กลับมาละเพราะว่า ฝนตกก็เลยช้าหน่อยทุกคนนะเพราะว่าน้องเดินไปนะ แล้วก็ไม้ขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นทุกคนผมหาเวลาสอนน้องอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าการที่จะขับมอเตอร์ไซค์เป็นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันทุกคนนะ ไอ้จุต้นไม้โอเค
โย
เอาไปให้ลุงเลี้ยงผีต้นไม้
โยจบ
ให้ลุงเลี้ยงผีอ่ะ
ทำได้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะใช้คุณลุงหน่อย อ่ะ ก่อนคุณลุงจะขอทำพิธีอะไรสักอย่างผมไม่รู้ทำอะไรนะ คุณบอกว่าจะ ออกมาสู้อะไม่อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆมันก็ทำให้คุณลุงเจ็บป่วยหรือเปล่า
ดูบอกไม่บอก
มันจะมาไหวอะมาไหวอะพร้อมเหรอเดี๋ยวชอบกูว่า ผมว่าคุณลุงไหวไหม
ไม่มึง
ผม
จะป้อง
จะป่องนะแก ญี่ปุ่นเหรอ
ป้องก็
เออปังเกอร์ ทำแบบพิธี ไม่รู้ว่าเอาพวกของในตัวไม่ดีออกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเพราะแกอาการยังไม่ดีขึ้น ผมขอไปนั่งใกล้ๆคุณลุงนะ
有呀。
นั่นแหละ
ทุกคน มันเห็นเหมือนเป็นพวกสิ่งชั่วร้ายคนสิ่งแบบสีดำๆพี่ มันโจเก็บอะไร
不要当一呢，当一路呢，是不呢，
ทุกคนเหมือน
鬼我呢。
ลุงเอาของออกจากตัวที่มันแบบของไม่ดีมนต์ดำออกให้มันอยู่ในแก้วนี้ทุกคนนะต้องเอาแก้วนี้ไปทำพิธีทิ้งทีเนี้ย โจไหมโจ โจไหมอะ โจ
โจหนุ่มแล้วนะ
โจ
โจ
哎呀，不要。
โอ้ทุกคนดำปีเลยพี่ มีทั้งเลือดมีทั้งอะไรไม่รู้ดำๆทุกคน
快去我阿不受了哟。
เยด้า
คุณลุงบอกว่าทิ้งแก้วเลย
เยด้าเอะ
ได้เยอะเบอร์
โอ้
เอาอย่า
ได้
จุดมาโอ้
我去。
ควายชั่ว
ควายโชว์คุณลุงบอกต้องทิ้งทั้งแก้วไว้พี่เดี๋ยวเก็บแก้วไว้
去哎呀，你个我那太胖了。
เดี๋ยวนะ
要快去我去跑哟。
ช่วยนะบางคู่อย่างเดียว
อังคู่สีละอ๋ออังคู่สีละ เมื่อ推荐的不让没有推荐的那也我这样说。
คุณหมอทิ้งไกลๆอย่าทิ้งอยู่ใกล้กับพวกหมาแมวไม่งั้นพวกหมาแมวจะทำให้ตายได้ทุกคนนะถ้าได้เลียน้ำหรือว่าได้โดนน้ำที่เข้าไปในปาก โจเลยมันโจไม่โดนมันทำไม่เกิดใช้ได้ยกมือ โอ้โห คอมเมนต์นะ มีกระบา
ไปไปเลยไปไป
โยกว่าอย่างโอ้ไป
หมูมีเพิ่มมือฝาก ปะไหน
โจ
ปะนอย
ใกล้แล้วโจ
มันจึงนะพื้
มันก็ลังช่วยยิน
ละเมอนั่นแหละ
มองแกทางแคบ ให้แสงเนี่ยทุกคน
ขี้ไอ้ชูจังขี้โอ้นะ
ไอ้ขี้โอ้เหรอ
ก็น้องไป
เบอร์นั่นแหละก็เคลียร์ มันจบ เบอร์นั่นแหละ อังกี้วะ เบอร์นั่นแหละ
โจโย คนมันก็จะเอา มีด หัวคมเนี่ย ปักไปในน้ำเปล่าเพื่อให้ ล้างสิ่งชั่วร้ายอย่างเงี้ย ล้างมนต์ดำอย่างนี้หรือเปล่า โอ้ทุกคน ดำมากข้างในคือน้ำจากใสๆเป็นสีดำเลยทุกคนนะ
ที่
โอ้โหเฮ้ย อยู่ห้องเที่ยงอยู่
ไว้ช่วยยังไง
อยู่ห้องเที่ยง
เดี๋ยว
ตัวไปทิ้งไกลพี่ผมต้องเอาไปทิ้งก่อนนะทำไมอยู่คุณลุงก่อนนะ
เดี๋ยว
นี่มันใช่นั่นแหละ
有那么的朋友，
เยอะ
这个是不来哟。
是
那朋友呢，却不在了，我给跟我的就苦。
我过来，有朋友呢，
有赛。
ใช่ แล้วชุบเชอที่ ใต้โยนนะ ชุบเชอที่มวยใต้โยนนะ
โจเฮ้ยเฮ้ยโจ
เฮ้ยมึงเจอหนูเบอร์นั่นแหละ
โจ โจ
เอ๊ะ ดู
หัวใจโทษหัวใจเต้นอยู่พี่คุณลุงยังหมดสติ
อะไร
เอาคุณลุงมาบนหมอนลงต้นไม้ โยโย่ใช้ได้ไหมโย เดี๋ยวเราไม่ใส่ไม่ลงกันเลย โอ้ย พี่อยู่แกอุ้ยโอ้ยมีไม่บาปอยู่แกฟุบลงแล้วผมพูดยังไม่ทันจบเลย ผมได้ยินว่าแกบอกว่าตอนเนี้ย ทุกคน พ่อต้นไม้อะอาการไม่ค่อยแย่ทุกคนมันกลับมาเล่นคุณลุงมากกว่าทุกคนตอนเนี้ย มันกลับมาเล่นงานคุณลุงมากกว่าพี่ ไม่ใช่ว่าต้นไม้คุณลุงบอกอย่างนี้ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
โจ้ ตอนนั้นพ่อไหมคุณลุงนี่พ่อผมจะยุงกัดเดี๋ยวพี่มาหลบให้ พ่อมาห่มคุณลุงห่มแถวข้างล่างคุณลุง อยู่คุณลุงก็ฟุบลงตกใจทุกคนนะ แต่แกยังมีชีพจรอยู่พี่แกยังเต้นปกติหัวใจอะ ใจหายใจคว่ำเลยทุกคน โอเคห่มมาก่อนห่ม โอเคทุกคนผมขอนั่งดูการคุณลุงก่อนทุกคนนะเมื่อกี้ยังตกใจไม่หายนะ อยู่คุณลุงก็ฟุบลงนะมันที่ผมเจอที่ไร่เลยทุกคนอาการนี้เลย มาดูคุณลุงใกล้ๆนะ พี่ครับ คุณลุงแกยังไม่ตื่นนะพี่เมื่อกี้ล้มหมดสติไปแต่ว่าแกยังมีแบบ ชีพจรเต้นปกติอยู่คนนะไม่ถือว่าอันตรายเกินไปถ้ามีชีพจรอยู่แต่ว่าต้องคอยดูอย่างใกล้ชิดพี่ไม่กล้าประมาทนะ กลัวว่าถ้ามีใครอยู่ดูแลใกล้ๆอ่ะเนี่ยถ้าวันเนี้ยผมไม่ได้พาแกมาที่เนี่ย แล้วเกิดเหตุการณ์แบบว่าแกล้มลงหมดสติโดยที่ไม่มีใครรู้นะผมว่าแย่นะ ต้นไม้เราต้องเตรียมน้ำอุ่นไว้แล้วก็คืนนี้ ต้องคอยดูแลคุณลุงโอเคป่ะ
โอเคครับ
เราจะ เตรียมพวกอุปกรณ์ยาไว้ให้ชัวร์ โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคคนผมต้นไม้ขอวางแผนแล้วก็จะ เตรียมน้ำแล้วก็จะคอยดูคุณลุงอย่างใกล้ชิดจะนอนข้างๆคุณลุงทุกคนนะจะนอนข้างนี้เลย คุณลุงนอนนี่ผมก็นอนนี่3คนกับต้นไม้ทุกคนนะแล้วก็จะดูอาการคุณลุงอย่างใกล้ชิดจริงๆไม่ปล่อยคุณลุงอยู่คนเดียวทุกคน
อืม
ไปพี่ ผมขอปิดคลิปแล้วก็จบคลิปแค่นี้ก่อนแล้วก็ยังไงรอติดตามชมเลยนะรอติดตามคุณลุง ไปเรื่อยๆทุกคนว่าคุณลุงแกจะเป็นยังไงต่อผมก็จะคอยดูแลให้ดีที่สุดให้ถึงที่สุดทุกคนนะไม่ให้แกแบบว่า พูดง่ายคือไม่ให้แกเสียทุกคนนะ จะดูแลให้เต็มที่ทุกคนนะโอเคฝากพี่ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมกับต้นไม้ทีทุกคนนะ สู้นะต้นไม้สู้นะ
สู้ครับ
คุณลุงสู้ด้วยกันคุณลุงอะนะ
ครับ
โอเคไป